สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนเห็นไหมแมว มีทั้งขาวดำลาย เต็มไปหมดจ้ะ โอ้สวน คือแบบว่าหญ้ารกมากเพื่อนๆ ทางเข้านี่ แวะไปสวนจอย ทางเข้านี่แบบ สองฝั่งทางนี่แบบ หญ้าแบบ ไอ้นี่ไม่ใช่หญ้าเพื่อนๆกิ่งไม้นี่มันโน้มมาจัดเลยเนี่ย ดูดูไอ้นี่ ราสไม่ไม่ใช่ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่โอ้โหราสราสอีกอะของจอยจอยยังว่าตัดไปมั่งนะเพื่อนๆนะ เนี่ยจอยยังว่าจอยตัดไปมั่ง แบล็คเบอร์รี่เริ่มสุกแล้วจ้ะทุกคน เห็นไหม เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวก็พร้อมเก็บ นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น ลายค่ะขาวดำ ไม่ใช่ไอ้ฟูฟ่องกับไอ้เสือโคร่งนะนุ่น เมื่อกี้ตัวดำแวะเข้าไปสวนจอยอันนี้ตัวขาว ตั้งแต่ได้ยินเสียงจอยมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินออกตัวขาวเขาไม่ค่อยคุ้นชินจ้ะทุกคน ตัวขาวตัวดำเขาไม่ค่อยคุ้นชินกับจอย ฮะเยอะแยะ ไปสวนจอย นู่นไงเดินสำรวจตรวจสอบอยู่นู่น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  นู่นมาแต่สวนจอยนี่แหละ <laughs> มาจ้ะ เข้าสวนกันทีนี้ทุกคน ส่วนผักในนี้ก็ไอ้นี่จ้ะ ก็โอเคอยู่เพื่อนๆ แตงกวากำลังเลื้อยจ้ะทุกคนนี่ แตงกวาบ้านเรานั่นแหละจ้ะแตงร้านเนาะบ้านเราเขาเรียกแตงร้านทุกคน ตัวทากก็เยอะเยอะหอยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทั้งหอยทั้งทากเยอะมากจ้ะทุกคน นะมันมากินผักเรา มะเขือจอยกำลัง ติดดอกจ้ะเนี่ย กำลังติดดอกเอาไว้ในนี้สักหน่อยเพราะว่า วันพรุ่งนี้จะกลับมาหนาวเพื่อนๆในนี้ก็เหมือนกันไม่รดน้ำวันนี้ ในนี้ พริกก็ ก็เริ่มโอเคจ้ะนี่ที่ว่าน้องใหม่เขาให้มา เริ่มโอเคเริ่มเริ่มเขียว เริ่มมาเริ่มเริ่มเขียวเริ่มแบบว่าเขาเรียกอะไรนะทุกคน เริ่มติดดอกออกผลจ้ะนะพริกในนั้นก็เหมือนกัน น่าก็น้องใหม่ให้มาเหมือนกันจ้ะ นู่นในนู้น ส่วนมะระจอยก็กำลังเลื้อยจ้ะนะเริ่มเริ่มเริ่มเขียวหน่อยละ เริ่มเลื้อย ก็จะประมาณนี้จ้ะ วันนี้ถ่ายเป็นแนวตั้งให้ดูเนาะให้ดูผัก พริก แต่ช่วงนี้ฝนมันตกทุกประเทศฝนตก นะแถบยุโรป มันก็จะมีตัวทากอะจ้ะนะตัวทากตัวหอยอะเยอะ ปีไหนถ้าว่าฝนตกไม่เยอะ ตัวทากก็จะไม่เยอะจ้ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับปีกับเดือน นั่นแหละจ้ะนี่ พริก ไม่รู้จะได้กินลูกป่ะ เพราะอันนี้ก็ หน้าร้อนก็เหลืออีกแค่ เดือนกว่าๆเพื่อนๆเดือนกว่าๆหน้าร้อนนะ ไม่รู้จะได้กินไหม นี่แหละจ้ะลุ้นกับสภาพดินฟ้าอากาศแต่ละปีแต่ละปี ว่ามันจะได้กินไม่ได้กินก็ลุ้นกันไป อย่างที่จอยบอกกับปีนี้ไม่ได้กินก็ค่อยว่ากันปีหน้าจ้ะ นะนี่ เรากินปีหน้าไว้ รอรุ้นกันปีหน้า นี่เขากำลังติดติดดอกเหมือนกันเนี่ย ปีนี้ฝนตกดีขนาดแต่ทุกคนนะก็เลยแบบว่า พวกศัตรูพืชก็เลยเยอะเช่นพวกตัวทงตัวทากอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคน มะเขือก็ ตรงนี้ก็เริ่มออกดอกเหมือนกันจ้ะ เริ่มออกดอก จะให้ดูทุกคน นี่ นี่ก็เริ่มออกดอกเหมือนกันนี่ ติดดอก ไม่รู้เขาจะออกผลไหมนะ ติดดอกแล้ว ดอกป๊อปปี้จ้ะเขาขึ้นเองทุกคน นี่มะเขือตอแหล ก็ติดดอกอย่างที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละทุกคนเอ้ย นี่ จอยก็เลยย้ายไอ้กระถางนี้มะเขือเปราะ หยาดทิพย์มาไว้ในนี้จ้ะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มออกดอกแล้วเนาะ เอาไว้ข้างนอกเพราะว่าคืนวันพรุ่งนี้มันจะอากาศจะเย็นเหลือสิบห้าองศา เลยมาไว้ในนี้จ้ะ เพราะว่างั้นตายหมดเพื่อนๆ แต่อันนู้นก็คงจะไว้อย่างนั้นแหละ ปลูกผักที่นี่จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเอ้ย อันนี้จอยก็ปลูกรวมๆกันนะทั้งมะเขือเปราะยาทิพย์ทั้งไอ้ มะเขือตอแหล ติดลูกติดดอก ออกผลให้กินหน่อยเถอะนะทุกคน ปลูกอะไรก็ลำบาก ปีนี้ เป็นปีที่ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อน เออนี่ก็ไม่เลื้อยละ มันไอ้นี่ทุกคน โดนอะไรแทะก็ไม่รู้ จะตายแล้วเนี่ย แตงกวานี่ เหลือแต่ เหลือแต่ไอ้นี่ดูสิ เหลือแต่ก้านหอยมันกินเพื่อนๆ ปีนี้หอยดุ กินแบบทุกอย่าง มะเขือเทศกำลังออกดอก นี่ ไอ้บวบขนาดบวบจอยนะ จอยไปแบบว่าเขาเรียกอะไรเพื่อนๆ ไปไอ้ เอาใบเขาออกนะ มันก็ยังยังตะเกียกตะกายมาแทะอยู่นะ หอยทากมันเยอะ เอามาลงๆไว้อย่างนี้ พวกมะคงมะเขือไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่นี่แหละจ้ะทุกคนเอ้ย ส่วนไอ้นี่ของจอยเนี่ย ฟักแมวนี่ ไม่รู้จะเป็นสถานการณ์ยังไงได้กินหรือเปล่า <laughs> ทุกอย่างต้องลุ้นสถานการณ์ทั้งนั้นทุกคนเลย ก็อย่างที่บอกแหละ แค่อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะเข้าหน้าหนาวละ ปีนี้ ลุ้นกันอีกว่า จะหนาวเร็ว หนาวช้าก็ว่ากันไปเพื่อนๆ มี เอฟ ซี บางท่านถามว่าไอ้กลุ่มน่ะ พุ่มๆน่ะใช่ไอ้นี่หรือเปล่าใช่ไอ้กะเพราไหมไม่ใช่จ้ะ มันไม่ใช่กะเพรานะทุกคน มันไอ้นี่ มันเป็นสะระแหน่จ้ะเนาะ ไม่ใช่กะเพรา ไปเข้าไปดูในนี้ ผักบุ้งก็ไม่งามจ้ะเห็นไหมของเขาเห็นของเขาโอ้ยงามสิงสอนของเราเนี่ยไหม <laughs> ของเราเนี่ยตามสภาพที่เห็นเลย มีแต่งามแต่ผักแพรว ผักแพรวนี่งามเอางามเอา งามแบบว่า ไปบรรยะบรรยัง งามใหญ่ ผักบุ้งอันนี้เก็บไปแล้วนี่โหระพา โหระพาของคนอื่นเขางามงามเห็นนะของเรานี่เห็นนี่แหละแค่นี้แหละ นี่มะเขือกำลังออกดอกจ้ะ จอยก็เด็ดใบเขาทิ้งเยอะนะทุกคนบางท่านบอกว่าเด็ดใบเด็ดใบทิ้งจอยทั้งเด็ดใบเด็ดก้านจ้ะนะจอยทิ้ง จอยเด็ดใบเด็ดก้านเขาออกทิ้งหมดจ้ะ นะก็เหลือแค่ว่าให้มันประกันแดดสักหน่อย กันแดดกันน้ำค้างน้ำฝนสักหน่อยจ้ะนี่ กำลังติด ก็ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน ส่วนนี้นะเริ่มโตแล้วนี่ นึกว่ามันจะไม่ขึ้นเพื่อนๆพอขึ้นก็ขึ้นเยอะเยอะ ยี่หร่าจ้ะ นะอันนี้ยี่หร่า ก็ยี่หร่านี่ นี่ยี่หร่า นอนนอนในตะแคงอีกอะรดน้ำไปนอนตะแคงเลย นี่ ยี่หร่าจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะสวนน้อยๆในอังกฤษ ปีนี้ผลผลิตไม่ได้กิน เหมือนปีที่แล้วกับปีก่อนหน้านู้นทุกคนโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายเพื่อนจอยจอยมาแล้วนั่งเขาโม่อยู่นะมาจ้ะ ได้ยินเสียงเราเขาก็มาจ้ะนั่นมาละ เดินนั่นย่องย่องย่อง เออใส่จะไปจับนกเมื่อกี้เห็นนกไง มานี่ เร็วๆ มามามา Come on มานี่ Come on อ๋อ come here come here มานี่มา พูดไทยไม่รู้เรื่องหรอกเพื่อนๆทั้งไทยทั้งอังกฤษผสมกันเนี่ย Come here อ๋อ มานี่ เสือลายโค้ง Come here นี่มา Come on Come on อย่าแอบ Come on Come here เมียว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 มันฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเพื่อนๆเมียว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 ใส่มันเนี่ย